เอ๊ะแสงไฟนี่คืออยู่ในสวนของแม่ปอปานะเกิดอีหยังขึ้นจังค่อยมีแสงไฟอยู่ในสวนแม่ปอปาไปเบิ่งกันจ้า สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นจ้ะ5 โมงแลงเนาะค่ะเกิดอีหยังขึ้นจังค่อย5 โมงแลงแม่ปอปาจังค่อยสิเข้าสวน5 โมงแลง เป็นเพราะว่าท่านผู้ชมแม่ปอปาไปซื้อเบี้ยบักพริกมาเมื่อวานนี้เบี้ยบักเขียบ่แม่นเบี้ยบักพริกบักพริกเซาปลูกแล้วเพราะว่ามันหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะเบี้ยบักเขีย แล้วที่นี่กลางวันเนี่ยร้อนคัก ร้อนร้อนแล้วมันเมื่อย ถ้าพอแดดนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะค่ะเนาะแม่ปอปาก็เลย ตอบคอมเมนต์ตอนกลางวัน แล้วก็เฮ็ดงาน แนวอื่นอยู่ในบ้านแล้วก็นี่แม่ปอปาก็เลยเตรียมไฟเพื่อสิเฮ็ดงานยามมื้อคืนค่ะ แม่ปอปาก็คิดว่า มันอยู่ใกล้บ้านก็บ่เป็นหยังจัดสปอตไลท์ดึงสายไฟมา แล้วก็ค่ำแล้วจ้ะตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วขุดหลุมเพื่อสิปลูกบักเขือปลูกได้เท่าใดก็ปลูกไปก่อนคืนนี้เอาทั้งคืนเลยจ้ะท่านผู้ชมแม่ปอปาก็ขุดอยู่ข้างบ้านนี่แหละ ขุดอยู่ต้นกล้วยเนี่ยจ้ะคือต้นกล้วยข้างๆบ้านแล้วก็ที่เหลือก็เสียหญ้าออกพร้อมเพราะว่า อันที่เพิ่นไถไว้ให้นี่ก็พอประมาณแต่ว่าที่อยู่ข้างๆกอกล้วยก็ต้องเสียหญ้าเนาะค่ะก็เลยทำให้เสียเวลาขุด จนว่าได้พอใจจ้ะจนว่ารู้สึกว่ามันดึกมันดื่นแล้วก็ พอก่อนปลูกได้จักแผงหนึ่งก็ยังดีจ้ะแผงหนึ่งก็ประมาณ120ต้นเนาะจ้ะ ก็เสียหญ้าไปนำมันเลยเสียเวลาจ้ะแม่ปอปาก็เลยเนี่ยพอขุดเสร็จแล้วแม่ปอปาค่ะเอาน้ำใส่หลุมน้ำใส่หลุมให้เต็มเบิดเลยค่ะ120หลุมแล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่เลยจ้ะแล้วเนี่ย บักเขือของแม่ปอปาที่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยจ้ะแล้วก็เตรียมที่จะลงหลุมท่านผู้ชมที่ปลูกยามมื้อคืนเพราะหยังยามมื้อเว็นสู้แดดบ่ไหวเพราะว่าแค่แดดออกมาก็เป็นลมแล้วจ้ะก็ต้องระวังรักษาสุขภาพเจ้าของเนาะจ้ะเนาะแต่ยามมื้อคืนก็บ่เป็นหยังเปิดสปอตไลท์ก็ได้จ้ะงูเหี่ยวเขี้ยวกระป๋อมบ่ย้านพอมีบูท จ้ะบ่ได้ย้านเลยจ้ะ ใส่บูทอยู่เหยียบหัวก็ได้เนาะผ้าม้าก็เหยียบหัวไว้ซั่นตั่วสิย้านอิหยัง นั่นล่ะท่านผู้ชมจ้ะมาปลูกซอยแม่ปอปาเลยบัดทีนี้เพราะว่า อ่านขุดแล้วเลยเด้ ประมาณช่วงนี้อยู่ประมาณ ขุดแล้วประมาณเที่ยงคืนท่านผู้ชมเสียหญ้าพร้อมจ้ะ นี่เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นบ่เห็นก็บ่เป็นหยังใส่หลุมไปเลยจ้ะน้อยๆดึงออกมาจากเบ้าดึงออกมาจากเบ้าเพราะว่าใส่น้ำแบบว่า มาน้ำเลยค่ะใส่น้ำอย่างคักเพราะว่าใส่เวลาตอนที่เฮาลากสายยางที่ไปใส่น้ำน้ำดักเวลาเฮาขุดน้ำ120หลุมกับเสียหญ้าพร้อมมันใส่เวลาบ่เป็นหยังเด้เหงื่อบ่ออกเพราะว่าเย็นสบาย เย็นมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดยามมื้อคืนนี่มีความสุขมากๆเลยเหงื่อเฮาบ่ออกมันบ่เมื่อยเนาะแต่ยามมื้อเว็นนี่แค่เฮาตากแดดซื่อๆนี่ ก็หอบแล้วท่านผู้ชมฮ้อนฮ้อน แต่มื้อใดแดดบดอีหยังบดก็เฮ็ดยามมื้อเว็นล่ะว่า แม่ปอปาว่าเนี่ยก็ปลูกไปเลยจ้าปลูกไปตอนนี้อยู่ในขณะนี้ก็ ประมาณตี 1ช่วงปลูกอยู่เนี่ยเนาะค่ะเนาะ ปลูกเสร็จก็ ใช้เวลาเติบอยู่เพราะว่ามันหลายหลุม บ่ได้ย้านดอก บ่ย้านดอกท่านผู้ชมว่าเพราะว่าแม่ปอปามันอยู่ไกลบ้านแม่ปอปาก็เลยบ่ย้าน จริงๆแล้วถ้าอยู่ไกลบ้านก็ย้านอยู่ นะคะเนาะเมื่อคืนดึกๆดื่นๆสิล่ะ จริงๆแล้วถ้ามีคนอยู่เป็นหมู่แม่ปอปาเฮ็ดยามมื้อคืนตลอดเดะ ถ้าไกลบ้านกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยอันนี้มันติดบ้านเลยจ้ะ ก็เลยบ่ค่อยย้านปานใดแต่ว่าถ้าอยู่ไกลบ้านนิดนึงนี่บางเที่ยก็ล่อคุณยายไปเป็นหมู่ให้คุณยายไปนั่งเป็นหมู่ บางครั้งอะจ้ะ คุณยายก็นั่งจ่มให้พร้อมแล้วก็ อยู่เป็นหมู่นี่ล่ะจ่มนี่ล่ะดีคักหลายได้มีหมู่ จ่มไปโลดคุณยายว่าจะส่งเสียงมาให้ได้ยินแหน่ว่าซี้ล่ะ บ่เป็นหยังบ่ได้ย้านเลยขอให้ได้ยินเสียงคุณยายบัดทีนี้ก็เรียบร้อยท่านผู้ชมจ๋าบัดทีนี้ เห็นบ่เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในขณะนี้ก็ประมาณตี 2นิดๆเนาะค่ะแล้วแต่ว่าเอาน้ำมาใส่อีกเด้ท่านผู้ชม เนี่ยปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้เสียยามมื้อเว็นเดี๋ยวแม่ปอปามาให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเด้อ
มีแต่แนวเหม็นกุยไปนา
ยามมัน สายๆแหน่ เช้าๆแหน่เนาะเพราะว่าแม่ปอปาต้องเฮ็ดงานตลอดเลยล่ะบ่ได้นอนดอกมื้อนี้จ้ะ
กับคำว่า ดงในว่าสันว่า ก่อนสิมา
ตี 2กว่าๆแล้วจ้ะท่านผู้ชมนี่ล่ะเสร็จเรียบร้อย
จะ เว้า
เรียบร้อยโรงเรียนแขกให้แม่ปอปาใช้เบิ่งอีกเที่ยนึงบัดทีนี้พอแล้วแล้วบัดทีนี้
ว่านกเจ้าที่บินเจ้ยเจิดนี้
ลากสายยางตัว ลากสายยางกลับมาตัวบัดทีนี้
หักเฮานี่อยู่คนละ
กลับมา เฮ็ดเวียกไปตัวบัดนี้ล้างซ้ำล้างถอไปตัวท่านผู้ชมบ่มีหยังหรอกนี่อ่ะล้างซ้ำไปเลยนั่งล้างซ้ำกับแม่ปอปาฟังเพลงม่วนๆจ้ะ
เงาะ ป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า น้ำมีใบบอนแน่นอนกว่าใจเจ้า ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาสองมองไกล
ตอนนี้ขณะนี้ก็ประมาณตี 4 จ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่จ้ะ
ว่าสิได้เป็นคู่มันมา
ไป ภารกิจของแม่ปอปาอีกข้างหน้าคือถูบ้านจ้าเย่ท่านผู้ชมจ้าในที่สุดฝนก็ตกจ้าปลูกมะเขือเสร็จเรียบร้อยฝนตกลงใส่โอ้ยดีใจค่ะดีใจ
แต่นกเจ้าที่บินเจ้ยเจิดนี้ หักเฮานี่ ตาเงาะป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาโน ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า นกเจ้าบินเจยเจิดนี้ ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า ขี้ข้าเงาะป่าบ้าใบ
ในที่สุดก็6 โมงแล้วค่ะจะ6โมงแล้วเนาะแม่ปอปาก็อาบน้ำแต่งตัวเฮ็ดกับข้าว
บ่ควร รจนา ประสงค์
บ่แม่นได้เฮ็ดดอกแจ่ว
กลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟอง
พริก แจ่วพริกผงใส่น้ำปลาแดกนัวๆจ้าท่านผู้ชมเนี่ยน้ำปลาแดกต้มเอาก็ได้หรือน้ำปลาแดกซื้อก็ได้เนาะ
หายไปตามปอ ความฮักที่เคยได้จากน้องบินไป
ใส่ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดนึงผงชูรสนิดนึง
คือนกเจ้า
เท่านั้นล่ะบักนาวนิดนึงส้มผักเสี้ยนท่านผู้ชม
เจ้าบินเจยเจิดนี้
แล้วก็ทอดไข่ใส่กุ้ง
เฮานี่อยู่คน
แซ่บๆนัวๆคือกันเบิดทุกอย่าง ขาดบ่ได้บักเขือเปราะบักเขือแซ่บๆบักเขือสดๆ
ป่าบาใบ บ่ คู่รจนา
จากสวนไร้สารพิษทุกอย่างอยู่ในสวนเบิดเลย
ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอ
อันนี้พริกทอด พริกทอดนะแซ่บบ่จ้าหลานซื้อมาจากกรุงเทพ เอามากินซาวข้าวนี่ล่ะสมพอเพิ่นขายรวยขายคักขายแน่เพราะพริกทอดแซ่บมากๆเลย
ความหักที่เคยได้จากน้อง
มากินข้าวกับแม่ปอปาแท้แม่บัดทีนี้มันเสียนตะเว็นขึ้นแล้วจ้า ตอนนี้ประมาณ
ไป
จะ
คื
6โมง7โมงแล้ว เพราะว่าแม่ปอปากินเสร็จแล้วแม่ปอปาก็สินอนเด้อมื้อนี้บ่ได้ออกสวน
อนกเจ้า
เอาล่ะก็สิตอบคอมเมนต์แฟนคลับนี่แหละจ้ะน้องสาวบอกว่าวันพระใหญ่มื้อนี้บ่ต้องออกไปไสแล้วก็ดวงตะวันกลางคืนก็บ่ต้องไปรับแสงเพราะผู้ใดที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะแล้วผู้ใดที่เกิดหลายๆหลายๆอย่างอยู่เพิ่นบอกมานะจ๊ะเนาะแต่ว่าแม่ปอปาจำบ่ได้แค่แม่ปอปารู้ว่าวันอาทิตย์แค่นั้นก็
จึงเกิดบ่เห็น
คือบ่ให้ออกไปเจอแสงตะวันเพราะว่าผีสางนางไม้เพิ่นปล่อยออกมาค่ะ
ไม้เฮา หน้างำลงใส่
ผู้ใดดวงบ่ดีก็สิ
คือจึงนกตายตกฟ้า
บ่ดี คืนนี้แม่ปอปาบ่ออกไปเฮ็ดงาน แล้วก็มื้อเว้นนี่แม่ปอปาสิตอบคอมเมนต์เอาจั่งซี้แม่ปอปากินข้าวแซ่บๆท่านผู้ชมจ๋า
คำว่า บ่ได้ฮักกันแล้วเขาว่าสมกันแล้ว
มื้อนี้จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปอปาเด้อกดกระดิ่งไว้เพื่อว่าคลิปแม่ปอปาขึ้นมาสิได้
มีแต่แนวแมงกุยไปหา
เด้งไปหาท่านผู้ชมเลยจ้ะท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะ
กับคำมันเอาไว้ เกิดว่าสั้นว่า
แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนมื้อหน้าแม่ปอปาสิเฮ็ดหยังก็คอยติดตามแม่ปอปาเด้อมื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ก่อนสิมา จา เว้า ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า ขี้ข้าเงาะป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า งามมีใบบ่นิ่งแน่นอนกว่าใจเจ้า คือที่เฮานั้นคิดไปไกล ปวดเป็นพยานตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มั่นมา แต่นกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี้ ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า ขี้ข้าเงาะป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้อง ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง ความฮักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
นี่ค่ะสิ่งที่ปลูกไว้เมื่อคืนนี่จ้าเป็นจั่งใดจ้ากินข้าวเสร็จแล้วออกมาให้ถ่ายให้เบิ่งแต่เช้านะจ๊ะเนาะ นี่ล่ะปลูกไว้120หลุมเสียหญ้าพร้อมข้างๆบ้านนี่ล่ะถึงบ่ย้านไง
นก
ถ้าอยู่ในกลางบ้านคงสิย้านอยู่ในกลางสวนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย้านผีหลอก
เจ้าบินเจ้ยเจิดนี้ ฮักเฮานี่อยู่
ย้านผีหลอกยามมื้อคืนนี่จ้ะปลูกไว้ก็ขุดหลุมประมาณนี้ล่ะค่ะก็ให้น้ำแฉะๆไว้จั่งซี้ล่ะ
คนละ เงาะป่าบ้าใบ
นี่ล่ะจ้ะ
บ่ควรคู่รจนา
มะเขือ เหลืออีกประมาณ
น้องใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
600 หลุม เอามา6 ถาดอะ ถาดละ 120 ปลูกไปถาดหนึ่งแล้วจ้ะ เดี๋ยว คราวหน้าค่อยลุยเทื่อเดียวเลย 600 หลุม
ความฮักที่เคยได้จากน้อง
ผ่อนพ้นจากมื้อนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย
บินไปคือนกเจ้า นก
เพลงที่ฟังนี่ก็เพลงน้องต้นรักไทยอุดรเด้อจ้าเด้อเพลง
เจ้าบินเจยเจิดนี้ ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฟ้า
นกเจ้า เราเป็นคนขับร้องเองจ้า
ขี้ข้าเงาะป่าบ้าใบ
ชอบบ่ม่วนบ่ผู้ใดอยากสิฟังเต็มๆก็เข้าไปฟังช่องเราเด้อต้นรักไทยอุดรเด้อจ้าเด้อ
บ่ควรคู่รจนา น้องใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าด